Welcome to Vlog Week นะคะทุกคน week ที่ผ่านมาเนี่ยเราตั้งใจจะจัดเวลา self-care กับตัวเองพร้อมมาทำคลิปสบายๆ พาทุกคนมาใช้เวลา 1 สัปดาห์แบบไม่บ้างานไปด้วยกันนะคะ
ไม่เกินจริงนะคะทุกคนชีวิต content creator Good morning ค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ vlog week ให้ทุกคนดูนะคะ เดือน 2 เดือนที่ผ่านมานี้ยุ่งมาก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 เลยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาทำ vlog แบบสไตล์สบายๆ นั่งคุยพาไปดูไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็คลิปนี้ก็เลยกะว่าจะพามาอยู่ด้วยกันทั้งอาทิตย์เลย ไม่แน่ใจว่าจะเต็มอาทิตย์ไหมนะอาจจะ 5 วัน 7 วันอะไรอย่างเงี้ยเป็น vlog ที่แบบตามมาดูใช้ชีวิตกับเราจริงๆเนาะว่าแบบเฮ้ยนอกจากทำงาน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 แล้วทำอะไรได้บ้างนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูแลตัวเองมาสักพักเลยแหละ เพราะว่าทำงานหนักมากนะคะ week นี้ก็มี plan จะไปทำสวยทำโน่นทำนี่พักผ่อนใช้เวลากับเพื่อนๆบ้างก็เลยจะมาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เริ่มต้นด้วยการไปจัดการสิ่งนี้ก่อนเลย คือผมแบบหนักมาก คือครั้งที่แล้วอะทำเป็นสีเข้มใช่ไหมแล้วก็มันคือเขาทำเป็นแบบเชื่อมเชื่อมให้ แต่ว่าคือมันกลายเป็นขั้นๆอย่างเงี้ยเลยอะมันไม่ค่อย work เนาะก็เดี๋ยววันนี้จะไปปรึกษาพี่ช่างกันว่าเราจะทำเป็นสีอ่อนหรือว่าไปสีเข้มไปเลยนะคะ แล้วก็จะเอาแบบความหนาออกด้วยเพราะว่ารู้สึกว่ามันร้อนมาก คืออย่างที่เห็นในกล้องเลยคือ พอเป็นหน้าร้อนแล้วมันแบบมันเมือกมันเยิ้ม อันนี้ขนาดใช้กันแดดที่ค่อนข้างคุมมันแล้วนะ ก็ยังแบบหน้าเปียกอะคือเดินลงมาข้างล่างปุ๊บเหงื่อออกเลย เดี๋ยวรีบขึ้นรถไปร้านทำผมกันดีกว่า เพราะว่าร้อนมาก
จะบอกว่าครึ่งสัปดาห์แรกเนี่ยเราเจอเพื่อนเยอะมากๆนะคะแล้วก็พยายามจะใช้ quality time ก็เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายมาเยอะมากนะ แต่สำหรับคืนนี้นะคะ เรามาคาราโอเกะกันเป็นวันเกิดของหนึ่งในเพื่อนในกลุ่มนะคะ enjoy กันมากๆทุกคนร้องเต้นแบบเต็มที่สุดๆเลย คือสามารถดูได้ว่า enjoy กันขนาดไหน
คืนวันอาทิตย์ค่ะ ไม่เกินจริงนะคะทุกคนชีวิต content creator เมื่อกี้ไปกินข้าวเย็นกับเพื่อนมา พักผ่อนไปแล้วแหละ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาเคลียร์งาน เพื่อจะจ่ายงานก่อนเช้าวันจันทร์ เราเป็นคนที่ชอบเตรียมตัวตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ เพราะว่าต้องการที่จะให้คนที่ทำงานกับเราอ่ะเขาสามารถตื่นเช้ามาวันจันทร์แล้วก็เริ่มงานได้เลยแบบที่รู้สึกว่าตัวเองมีเป้าหมาย เพราะบางทีเราตื่นมาเราก็จะยุ่งกับงานตัวเองในช่วงเช้าวันจันทร์ด้วย ฉะนั้นอ่ะเราต้องการที่จะเตรียมทุกอย่างให้ทุกคนพร้อมที่จะทำงานวันจันทร์เราก็จะได้พร้อมทำงานของเรา ทุกคนจะได้มีโฟกัสของตัวเองนะคะ ฉะนั้นก็สรุปงานเคลียร์งาน แล้วก็ตอนนี้เราก็จะมาตัด TikTok ก็ตอนนี้มาทำ TikTok บ้าง รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่เคยเข้าใจ TikTok มาเลย เพราะว่าเป็นคนที่ทำ long form content มาตลอดอย่างที่ทุกคนเห็นใน YouTube แล้วก็จะทำคลิปแบบ 8 ถึง 12 ถึง 15 นาทีอะไรเงี้ย นานๆจะมีแตะ 20 บ้างถ้าเป็น vlog week อะไรเงี้ยนะคะ ก็อยากท้าทายตัวเองด้วยการแบบหันมาทำ short content ใน TikTok อยากรู้ว่าตัวเองทำได้ไหม ทำไมคนจำนวนมากถึงสนใจแพลตฟอร์มที่เป็น short content ขนาดนี้ แม้แต่ YouTube ยังหันมาทำแบบ YouTube Shorts เลยนะคะ มีคลิปหนึ่งที่ถึง 300,000 เกือบจะ 400,000 วิวแล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่าประทับใจในการเริ่ม get content แบบ short form ของตัวเองแล้วเหมือนกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามไปติดตามคอนเทนต์แบบสั้นๆ กระชับแบบยิ่งกว่าใน YouTube อีกนะคะ ไปดูกันใน TikTok ได้เลยค่ะ Morning วันนี้นะคะ ไปวิ่งมาที่สวนรถไฟแล้วก็เพิ่งกลับมาจะมาอัปเดตหุ่น เพราะว่าช่วงนี้กำลังกลับมาออกกำลังกายแล้วก็กินให้ดีขึ้นนะคะ คือจริงๆ fat ที่ท้องก็ยังมีอยู่แหละ คือมันยังไม่ได้ชัดมากเหมือนที่อยากให้ชัดนะ แต่ว่าก็เริ่มกลับมาแหละ เดือนนี้จะต้องกลับมาฟิตให้มากขึ้น คุมอาหารให้มากขึ้น แล้วก็ตั้งใจที่จะเอาหุ่น ที่เคยมีกลับมานะคะ Smart Watch อันใหม่ของเราด้วย อันนี้ Samsung Watch 5 นะคะ ก็เพิ่งใส่ครั้งแรกเลยยังใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะ track พวกการออกกำลังกาย แล้วก็หวังว่ามันจะช่วยเราในการที่จะแบบลด fat แล้วก็พยายามเดินให้ได้เยอะขึ้นต่อวันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่แบบกำลังอยากจะกลับมาลดหุ่นเหมือนกัน follow กันไว้นะคะ จะได้มี motivation ในการไปออกกำลังกายด้วยกัน แอบถ่าย outfit วันนี้ให้ดูก่อนออกไปข้างนอกนะคะ ก็นี่เป็นเซตใครที่ follow จะรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนที่แบบติดใส่กระโปรงกางเกงมาก เพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยระวังเวลาลุกๆนั่งๆอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้คือมาเป็น matching set กันนะคะ เป็นทวีตสีเหลืองน่ารักมาก ใครที่จะแบบไปทำงานต่างจังหวัดคือแบบงานแบบไม่ formal นะ พับไปได้เลยเพราะว่ามันจะไม่ยับง่ายด้วยนะคะแล้วสะพายกระเป๋าเป็นกระเป๋าเดนิมจากทาลูล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบ slouchy นิดนึง คือจะยวบๆนะ เรารู้สึกว่ามันให้ feel casual ดี เพราะว่าอันนี้มันดูเป็นแบบลูกคุณทวีตไปแล้ว เราไม่อยากที่จะแบบถือกระเป๋าที่ดูทางการไปจะทำให้ดูแบบเกร็งๆอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นคนชอบแต่งตัวสไตล์ casual นะคะ ก็เลยจะเลือกเป็นกระเป๋าเดนิมมา แล้วก็เดี๋ยวจะใส่รองเท้าแฟลตวันนี้ต่างหูของบาลิเชนเพิ่งกดมาเลยชอบมากทำให้ outfit ดูเต็มดี วันไหนใส่แค่แบบเสื้อยืดกางเกงยีนหยิบอันนี้มาใส่มันก็จะดูเต็มด้วย อาทิตย์นี้ self-care แต่ว่างานก็ต้องทำนะคะ วันนี้มีน้องเอีย มาที่บ้านนะคะ วันนี้เราจะถ่าย Q&A
ทำงานกันแบบจุกๆทั้งวันนะคะ ขอจบวันด้วยการออกกำลังกายค่ะ วันนี้แวะมา CrossFit นะคะ แล้วก็ซ้อม Double Under Double Under เนี่ยเป็นการเหวี่ยงเชือก 2 รอบนะคะ ในการโดดครั้งเดียวเป็นอะไรที่เราฝึกมาเป็นปีแล้วนะคะ แต่กว่าจะทำได้เนี่ยคือฟาดแขนไปหลายทีมากๆ อย่างที่เห็นนะคะ รอยแดงเยอะมาก หลังจากนั้นนะคะ ก็แวะมากินดินเนอร์ที่โอกาจูแป๊บหนึ่งนะคะ กับเพื่อนๆ
อันยองกลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าเมื่อกี้เป็นทริปคาเฟ่ที่เหนือความคาดหมายมาก เพราะว่าคาเฟ่ที่จะไปปิดวันพุธค่ะ แล้วก็ <laughs> เพิ่งมานึกได้ตอนประมาณไปครึ่งทางแล้วเกือบถึงร้านแล้ว มันยูเทิร์นไม่ทันอ่ะเนาะก็เลยไปหาคาเฟ่อื่น แล้วหาคาเฟ่ที่2เสร็จปุ๊บเลยอีกค่ะ เพราะว่าถนนกรุงเทพอ่ะคือทางเบี่ยงมันเยอะมาก แล้วเราก็แบบไม่ชินกับแบบเส้นทางฝั่งธนเลย ถ้าไปสถานที่ใหม่เมื่อไหร่คือต้องหลง
ต้องขับผิดจะต้องเบี่ยงผิด
การที่เราเลี้ยวผิดอ่ะมันทำให้เราข้ามสะพานไปเลยอ่ะซึ่งเรากรี๊ดเลยเพราะว่ามันใช้เวลาเดินทางเยอะกว่าที่เราคิดไว้มาก พอเราข้ามสะพานไปแล้วเราก็ realize ว่าเราอยู่แถวแถวโซนเมืองเก่าพอดีนะคะ เราก็เลยนึกถึงร้าน Edens ขึ้นมานะคะ เป็นร้านที่เราเคยไปตั้งแต่เขาเปิดแรกๆแล้วแหละไปมา 2-3 รอบแล้วคาเฟ่เขาจะเป็น feel แบบปารีสฝรั่งเศส มีความแบบ rustic antique ชอบบรรยากาศมันเหมือนว่าเราหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งอีกประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขนมเขาอร่อยด้วยนะคะ ปกติเราจะกิน dark beer cake คือช่วงเนี้ยพยายามลดหวานก็เลยกินเป็นแบบลาเต้เย็น แล้วก็สุดท้ายก็หนีไม่พ้นนะคะ ก็สั่งเค้กอยู่ดี แต่พยายามแบบเลี่ยงเค้กที่มี frosting มีครีมอะไรเงี้ยก็เลยสั่งเป็นเค้กกล้วยหอมคือจริงๆวันนี้จัดให้ตัวเองเป็นวันพัก อยากจะพักผ่อนปล่อยใจเคลียร์งานจ่ายงานไปหมดแล้ว ซึ่งเราก็เอา journal ไปเขียนที่ Edens นะแต่ว่าตั้งใจว่าจะไม่ทำงานปุ๊บหัวมัน flow ทันทีมันเหมือนเอาตัวเองไปอยู่ในโซนที่แบบไม่ได้เครียดไม่ได้กดดัน มันเลยทำให้เราคิดงานได้เยอะมากแล้วก็นั่งจุดๆๆๆแล้วก็แบบเอาคอมไปทำนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าได้งานเยอะมากวันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอโชว์หน่อยที่ซื้อมาหนังสือที่ทางร้านเขาทำพลิกดูตัว sample แล้วรู้สึกว่าประทับใจมาก รูปสวย text ดี แล้วก็มี text ภาษาอังกฤษภาษาไทยด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยหันไปถามพี่เขาว่าแบบอันนี้แบบเนื้อหาแบบใครเป็นคนทำ เขาบอกว่าเขามี contributor นะ ก็น่าจะเป็นเหมือนแก๊งเพื่อน แก๊งคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคอนเทนต์เหมือน shoot ที่ต่างประเทศหมดเลย อันนี้ก็คือเป็นเล่มที่แบบคอนเทนต์อยู่ปารีสเลยแหละ layout ฟอนต์การจัดสีใดๆ ในโลกที่ทุกอย่างเป็นดิจิตอลไปแล้วเรายังเป็นคนหนึ่งที่ชอบเสพอะไรที่มันเป็นแบบ physical อยู่นะ รู้สึกว่ามันดีต่อใจแล้วก็สนับสนุนคนที่ยังทำงานแบบนี้อยู่อะใครที่แบบสนใจนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้าน Edens นะคะ หรือว่าใน IG เขาอาจจะมีก็ได้นะคำถามที่มีคนถามมาใน IG ช่วงนี้บ่อยมากใน YouTube ด้วย ไปทำอะไรมารู้สึกว่าสวยขึ้น ในปีที่ผ่านมาเราดูแลตัวเองเยอะขึ้นมากเลยในเรื่องความสวยความงาม คืออย่างผมเนี่ยก็พยายามแบบไปทำทรีทเมนต์บ้าง แล้วก็ทำสีอะไรอย่างเงี้ยพยายามไม่ให้ผมเสียมากเพราะเราเป็นคนที่แบบผมไม่ได้ เส้นเล็กแล้วก็ผมไม่ได้ตรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามดูแลคุณภาพให้มันดีจากข้างในจริงๆแล้วก็อย่างตอนนี้ก็คือทำสีให้มันดูแบบสดใสขึ้นด้วยในส่วนของผิวอันเนี้ยเป็นเรื่องที่อยากเล่าให้ทุกคนฟังเลยเพราะว่าได้ทดลอง Product เยอะมากๆอันที่อยากจะชูจริงๆเลยเรารู้สึกว่ามัน work มากสำหรับผิวเรานะคะคือตัว Vichy เป็นวิตามินซีเซรั่มนะดีมากจริงๆคือสำหรับคนผิวมันก็ทาได้นะแต่แนะนำให้ทาควบคู่กับ sunblock ที่ค่อนข้างคุมมันตอนนี้หน้าร้อนแบบร้อนมากๆคือแบบนั่งเฉยๆหน้าเปียกนะวิตามินซีเซรั่มอ่ะมันเหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นสิวเซียนเรารู้สึกว่าตั้งแต่เราใช้ตัววิตามินซีเซรั่มพอใช้ไปสักอาทิตย์2อาทิตย์อะเวลาที่เราใช้ cleansing oil หรือว่า cleansing balm ล้างเครื่องสำอางออกมาล้าง sunblock ออกอะคือมันจะมีสิวเซียนหลุดติดออกมาด้วยเว้ยคือตั้งแต่ใช้ตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันช่วยให้แบบผิวเรามันสะอาดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวแบบ bright เรียบเนียนเนาะอันนี้เขาไม่ได้สปอนนะกันแดดคุมมันก็ตอนนี้ใช้ชาโคโลจีอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากมารีวิวคือตัว Morpheus8 นะคะของ Quu Clinic นะที่เราไปทำมาได้ดูรีวิวไปบ้างแล้วเพราะคนรีวิวเยอะมากๆที่นี่เหมือนเขาดังเรื่องการทำ Morpheus ด้วยนะคะใครที่ไม่รู้จักนะมันเป็นแบบเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะเป็นเข็มเล็กๆๆนะคะแล้วก็มี2ระดับด้วยกันระดับแรกก็จะเป็น 1-2 มิลที่ลึกหน่อยก็จะเป็น 3-4 มิลซึ่งตัวนั้นนะมันจะช่วยเรื่องของแบบ anti aging ใดๆไม่เคยทำเป็นเครื่องแบบนี้มาก่อนแล้วก็ดูว่ามันจะเจ็บนะแล้วก็ว่นเวอร์กับคุณหมอมากคือจริงๆอะทำใจเป็นเดือนเลยนะกว่าจะแบบทักคุณหมอกลับไปว่าโอเคทำอะไรเงี้ยตอนที่ทำอะคือมันมีเลือดออกไม่เคยทำทรีทเมนต์ไหนที่มันรู้สึกว่ามันเจ็บขนาดนี้ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าเจ็บจริงๆนะคือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยทนต่อความเจ็บรู้เลยเพราะว่าเราฉีดโบท็อกซ์กับคนอื่นเขาไม่เจ็บเรายังเจ็บเลยสำหรับเครื่องนี้ก็คือน้ำตาไหลสะอึกสะอื้นกันไปเลยทีเดียวนะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยนะตั้งแต่ทำ Morpheus มาคือผิวมันฟูจริงๆนะเรื่องยกกระชับต้องบอกว่าแบบไม่ได้เห็นขนาดนั้นเราเป็นคนที่ทำเครื่องยกกระชับอะไรเรารู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยเห็นผลมากแต่สิ่งที่สังเกตเห็นได้คือผิวมันฟูช่วงปีนี้มีการทำเครื่องเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น Ultraformer ไปทำ Dual Yellow แล้วก็เนี่ยมาทำ Morpheus อีกนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยใกล้จะปีนึงแล้วยังไม่ได้โบท็อกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยหน้ามันยังยื้อได้อยู่นะรู้สึกว่าการเข้าคลินิกอย่างสม่ำเสมอก็เป็นอะไรที่ช่วยให้ผิวเราแบบดูเปล่งปลั่งอยู่ตลอดดูไม่หมองคุณภาพผิวแข็งแรงแล้วก็รู้สึกว่าหน้า bright แล้วก็อีกอย่างนึง ขอไปหยิบแบบตัวนี้ใครที่ยังไม่ได้ดู vlog social media detox ที่ขอนแก่นนะเรารีวิวตัวนี้ไว้แล้ววิตามินผิวนะจะเป็น i-day ion แล้วก็เป็นสิ่งแรกตอนเช้าที่ทานนะไอออนที่เป็นสีเทาเราจะทานก่อนนอนเป็นการทานที่เขาแนะนำนะเรารู้สึกว่าตั้งแต่กินวิตามิน2ตัวนี้รู้สึกว่าผิวก็เปล่งปลั่งแข็งแรงดีแล้วก็ช่วงที่แดดแรงๆอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าไม่ค่อยกังวลใจเท่าไหร่เนาะประมาณนี้สำหรับเคล็ดลับความสวยความงามช่วงนี้
กินวิตามิน ทั้งทาสกินแคร์ทั้งเข้าคลินิก
แล้วก็ออกกำลังกายด้วย อย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยทุกคนน่าจะเห็นว่าเราอะออกกำลังกายเยอะมาก เพิ่งรู้ตัวว่าออกกำลังกาย 3 วันติด รู้สึกว่าทำให้ตัวเองมี energy มากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าทำให้ผิวมันเปล่งปลั่งขึ้นจริงๆ ทุกคนการออกกำลังกาย แล้วก็การกินดี แล้วก็การ take care ตัวเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันคือองค์รวมนะทำอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่ได้ดีเสมอไปอะคือแค่จะทาสกินแคร์แต่กิน junk food เราว่าสิวก็ขึ้นนะ องค์รวมในการดูแลตัวเองของเรามันดีขึ้น มันก็เลยทำให้มันแบบทุกคนสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปมาตั้งแต่ตอนที่ช่องเราแบบเล็กๆเลย ใครที่แบบกลับไปดูคลิปเก่าๆ3ปีที่แล้วจะเห็นว่าฟันเราแบบไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ จะบอกว่าไม่ได้ศัลยกรรมนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำคือจัดฟันใส Invisalign ค่ะ เราจัดประมาณ 2 ปี มีพูดถึงใน Q&A ด้วยมีต่อไปเพราะว่าคนถามเยอะมากรู้สึกว่ามันทำให้โครงหน้าเราเปลี่ยนไป แล้วก็ทำให้ฟันเราเรียงตัวมากขึ้น
นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการทำเรื่องของการเป็นว่าเรายังไม่ได้นำมันออกมาใช้
กลับมาเรียนค่ะ <laughs> เราเป็นคนที่แบบชอบเติมความรู้ให้ตัวเองตลอดเวลา แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือเราชอบใช้ Future Skill นะ เพราะว่าเขาชอบมีคอร์สใหม่ๆมาเรื่อยๆ แล้วก็ช่วงนี้มีคอร์สที่น่าสนใจเยอะมาก ตอนนี้ที่เราเรียนนะคะ ก็จะไปเรียนคอร์สเรียนของพี่ปิ๊กนะคะ ที่อ่านข่าว Mission Daily Report ด้วยนะคะ เป็นคอร์ส Start Your Own Business While Working a Full-Time Job นะคะสำหรับคนที่อยากหารายได้เพิ่ม แล้วก็อยากจะทำงานแบบ side hustle นะคะ แนะนำนะเราว่าเป็นคอร์สที่แบบฟังง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็จะ break down ขั้นตอนที่แบบทำได้จริงนะคะ ก็ตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นแหละแต่รู้สึกว่าดีอยู่นะคะ แล้วเขาก็มีเอกสารคอร์สมาให้เรียนด้วยนะ ประกอบความรู้นะจ๊ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปดูลิงก์ใต้คลิปเราได้นะคะ เป็นโค้ดส่วนลดที่ทุกคนสามารถใช้ได้นะ ไปเรียนต่อก่อนนะจ๊ะ วันนี้จะปิด vlog แล้วนะคะมีแขกรับเชิญก็เลยเดี๋ยวเอามาอยู่ใน vlog ซะหน่อยค่ะ หน้าคุ้นๆนะคะ ก็วันนี้มาถ่ายรีวกันที่บ้านนะคะ พร้อมจองตั๋วเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีคอนเทนต์เที่ยวนะคะทริปแบบจุกๆ แน่นๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ทำงานไถนากันไปก่อนค่ะชีวิต content creator แทนแทน
Bye.
ติดตามได้ใน IG นะคะทั้ง
Where to work style
และมุนาให้มุนา
MonaMaison เออ IG ด้วย